สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่อยากจะอัปเกรดเครื่องเสียง แต่อยากเก็บวิทยุเดิมๆของรถเอาไว้ เพื่อนๆก็คงได้ยินคำว่าตัวแปลงสัญญาณ hi to low มาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แล้วอุปกรณ์ hi to low ที่พูดมานี้ มันมีหน้าที่ไว้เพื่ออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้ทราบ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆมาดู front เครื่องเสียงแต่งเปรียบเทียบกับ front เดิมๆจากโรงงานกันก่อนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า front แต่งจะแถมช่อง Audio Output RCA ติดมาให้ด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าเขาต้องการเอาใจสายแต่งเครื่องเสียงอยู่แล้ว ซึ่งบางยี่ห้อก็แถมช่อง Audio มาให้ถึง 6 ช่อง และบางยี่ห้อก็แถม Sub เบสมาให้ก็มีนะครับ ซึ่งสัญญาณเหล่านี้ล้วนแล้วเป็นสัญญาณเสียงระดับต่ำทั้งสิ้น เพื่อนๆสามารถใช้ปรีรถยนต์ ขับเสียงส่งไปให้ Power Amp ขยายออกลำโพงได้เลยนะครับ ดูเหมือนว่าถ้าหากเพื่อนๆเปลี่ยน front โรงงานออกไปเนี่ยทุกอย่างก็จบสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ กลับกันครับถ้าหากเพื่อนๆยังอยากที่จะเก็บ front เดิมๆของรถเอาไว้ เมื่อลองถอดวิทยุโรงงานออกมาดู สังเกตว่าจะไม่มีช่อง Output RCA ออกมาให้ มีเพียงแค่สายลำโพงที่พุ่งตรงไปที่ลำโพงประตูข้างรถ ซึ่งเป็นสัญญาณเสียงระดับสูง การที่จะจับเอาสัญญาณตรงนี้มาใช้กับปรีนั้น เพื่อนๆไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะสัญญาณที่ออกมามันจะค่อนข้างแรงมาก เนื่องจาก Output ตรงส่วนนี้ มันจะถูกขยายสัญญาณผ่าน IC Amplifier มาแล้ว ถ้าหากเพื่อนๆลองป้อน Input ขนาด 100 เฮิรตซ์ก็จะพบว่าสัญญาณเสียงที่ไปยังลำโพง จะมีค่าแรงดันสูงอยู่ที่ 10 โวลต์ ส่วนช่องที่เป็น Output RCA จะพบว่าระดับสัญญาณเสียงจะอยู่ที่ประมาณ 0.1 ถึง 0.2 โวลต์ ซึ่งอัตราการขยายเนี่ยต่างกันถึง 100 เท่า เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะลดระดับสัญญาณเสียงลงนั่นก็คือ ใช้ตัวแปลงสัญญาณ hi to low ที่เพื่อนๆเคยได้ยินกันยังไงล่ะครับ ซึ่งมันจะช่วยลดระดับสัญญาณเสียงระดับสูง ลงมาเป็นสัญญาณเสียงระดับต่ำได้ ซึ่งปกติแล้ว Power Amp รถยนต์ จะรับสัญญาณเสียงอยู่ที่ช่วงระหว่าง 0.5 โวลต์ จนไปถึง 5 โวลต์ เพราะฉะนั้นสัญญาณที่ได้มาจาก Output RCA ของ front ก็อาจจะเบาไปสักหน่อย หลายๆคนจึงนิยมที่จะนำ front ต่อผ่านปรีก่อน แล้วค่อยต่อเข้าไปยัง Power Amp ซึ่งมาตรฐานจริงๆแล้วควรจะตั้งค่าระดับสัญญาณเสียงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 โวลต์นิดๆ ก็ถือว่าเป็นเสียงที่ออกมาไม่ผิดเพี้ยน หรือว่าผิดเพี้ยนน้อยที่สุดครับ แต่ก็มีปัจจัยอื่นๆที่จะทำให้คุณภาพของเสียงมัน drop ลงมาเช่นกัน เดี๋ยวยังไงวันหลังผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังต่อแล้วกันนะครับ คลิปนี้จะเอาข้อมูลความรู้ดีๆมาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ